เคยไปซื้อข้าวแกงแล้วไม่รับเงินทอนเล็กๆน้อยๆสิบยี่สิบอะไรแบบนี้ไหม มีป้าคนนึงค่ะแกขายข้าวแกงอยู่หน้าปากซอย แก่มากแล้วนะ แต่ก็ยังคงทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงหลานเล็กๆคนหนึ่งลูกค้าประจำคนหนึ่งหนุ่มคนนั้นน่ะเขาเป็นหนุ่มโรงงานนะ แต่เขามีน้ำใจกับป้ามากเลย ทุกครั้งที่เขามาซื้อข้าวกับป้าในทุกๆวัน เขาจะบอกกับป้าเสมอว่า ไม่ต้องทอนครับป้า เก็บเอาไว้เลี้ยงหลานนะครับแรกๆป้าเขาก็เกรงใจ รับมั่ง ไม่รับมั่ง แล้วก็ทุกๆครั้งนะคะ ที่ป้าได้รับเงินทอนจากหนุ่มคนนั้นมา เขาจะเก็บไว้ในกระปุก ป้าไม่เคยไปยุ่งกับมันเลย ไม่เคยใช้ อยู่มาวันหนึ่งค่ะ หลานป้าเกิดมีอาการป่วยขึ้นมา ต้องรักษาตัวกระทันหัน ไปที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าป้าไม่มีเงินสักบาทเลยติดตัว แล้วป้าก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ มีเงินอยู่ในกระปุกเงินทอนนั้นนี่นา ป้าก็เลยไปเปิดดู พอเปิดออกมาแล้ว น้ำตาของป้าก็ไหลออกมาเลย เงินในนั้นพอดีกับจำนวนค่ารักษาของหลานเขาพอดี สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำในวันนี้ เราอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่ได้มีค่าอะไรมากมายนะคะ แต่ใครเลยจะรู้ว่าสิ่งเล็กๆ ความหวังดีเล็กๆ ที่เราทำน่ะ มันจะกลายเป็นโอกาสทางการรอดชีวิตของใครบางคนก็ได้ ถ้าคุณเคยช่วยใครหรือมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆกับใคร โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน ให้รู้ไว้เลยนะ ว่าคุณน่ะมีความหมายต่อโลกใบนี้มากๆเลย น้ำใจเล็กๆของใครบางคน อาจจะกลายเป็นความหวังทั้งชีวิตของใครบางคนก็ได้ กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจเล็กๆ ให้กับคนที่คิดดีทำดี ให้เขาได้มีกำลังใจในการที่คิดดีทำดีต่อไปนะคะ